สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รู้ทันหลักประกันสุขภาพรักษาฟรี สี่สิบแปด ล้านคนวันนี้พบกับเฟิร์นและน้องเวฟค่ะ
ครับ
น้องเวฟคะแล้วกองทุนสุขภาพตำบลหรือเทศบาลเนี่ยคืออะไรคะ
ครับกองทุนสุขภาพตำบลหรือเทศบาลนะครับ เป็นกองทุนที่สปสชร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ เพื่อให้องค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลได้เข้ามามีบทบาทในการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้กับประชากรในพื้นที่ ซึ่งในพื้นที่ร้อยแก่นสารสิน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นได้เข้าร่วมจัดตั้งกองทุนครบทั้ง เจ็ดร้อยสิบแปด แห่งแล้ว ซึ่งสปสชจะสนับสนุนงบประมาณให้จำนวน สี่สิบ บาทต่อหัวประชากร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสนับสนุนงบประมาณตามสัดส่วนที่กำหนด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงได้จัดตั้งเป้าหมายให้กองทุนทำงานมีประสิทธิภาพ และเน้นบทบาทสนับสนุนของหน่วยงานสาธารณสุข เพื่อสร้างสุขภาวะในชุมชนและนวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคใหม่ๆในพื้นที่
ค่ะ ขอบคุณน้องเวฟมากนะคะสำหรับความรู้ดีๆ คุณผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเวฟกับพี่เฟิร์นก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ